ยินดีต้อนรับสู่ออโตรีวิวแหล่งรวมรีวิวรถยนต์และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์สุดล้ำ วันนี้เราจะพาคุณมาชม Lamborghini Sian Roadster 2025 หนึ่งในสุดยอดยนตรกรรมที่ผสมผสานสมรรถนะอันเหนือชั้นเข้ากับเทคโนโลยีไฮบริดสุดล้ำ นี่คือไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษที่ผลักดันขีดจำกัดขององค์การออกแบบและนวัตกรรมแห่งอนาคตของ Lamborghini Lamborghini Sian Roadster 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.5 ลิตรแบบไร้ระบบอัดอากาศผสานกับระบบไฮบริดที่ใช้ซูเปอร์คาปาซิเตอร์ ให้พละกำลังสูงสุดถึง 819 แรงม้าทำให้เป็น Roadster ที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของ Lamborghini ระบบไฮบริดนี้ช่วยเพิ่มแรงบิดและการตอบสนองที่รวดเร็วขึ้น อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในเวลาไม่ถึง 2.8 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 350 กิโลเมตร ชั่วโมง สร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจอย่างแท้จริง การออกแบบภายนอกของ Lamborghini Sian Roadster 2025 ยังคงความดุดันในสไตล์เฉพาะตัวของ Lamborghini เส้นสายที่ล้ำสมัยไฟท้ายหกเหลี่ยมและไฟหน้าแบบตัว Y สะท้อนถึงอนาคตของยานยนต์อย่างชัดเจน การออกแบบแบบไร้หลังคาช่วยเพิ่มความตื่นเต้นในการขับขี่แบบเปิดประทุน ขณะเดียวกันก็ยังคงประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อเสริมเสถียรภาพขณะทำความเร็วสูง เทคโนโลยีแอโรไดนามิกแบบ active และระบบเลี้ยวล้อหลังช่วยเพิ่มความคล่องตัวและสมรรถนะในการควบคุมรถได้อย่างยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ผสมผสานความหรูหราและความเป็นรถแข่งได้อย่างลงตัว วัสดุอัลกันตาราไฟเบอร์คาร์บอนและหน้าจอดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ มอบประสบการณ์ที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง ระบบอินโฟเทนเมนต์ขั้นสูงรองรับการเชื่อมต่อทันสมัย ในขณะที่ชุดมาตรวัดดิจิทัลให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมรรถนะของรถแบบเรียลไทม์ Lamborghini ยังเปิดโอกาสให้เจ้าของสามารถปรับแต่งสี วัสดุและรายละเอียดต่างๆ ได้ตามต้องการเพื่อสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับรถของตน เมื่อนำมาโลดแล่นบนท้องถนน Lamborghini Sian Roadster 2025 มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทรงพลังและล้ำสมัย แชสซีน้ำหนักเบาระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและระบบเลี้ยวล้อหลังทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความเร้าใจในการขับ ระบบไฮบริดไม่ได้ช่วยเพิ่มพลังเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยให้มีประสิทธิภาพด้านการใช้พลังงานที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ V12 ทั่วไประบบเบรกคาร์บอนเซรามิกของ Lamborghini ช่วยให้สามารถหยุดรถได้อย่างแม่นยำ แม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูง ด้วยจำนวนการผลิตที่จำกัด Lamborghini Sian Roadster 2025 เป็นสุดยอดไฮเปอร์คาร์ที่นักสะสมใฝ่ฝันถึง ด้วยสมรรถนะที่ไร้ขีดจำกัดเทคโนโลยีแห่งอนาคตและดีไซน์ที่สะดุดตาทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถที่น่าหลงใหลที่สุดแห่งยุค หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามออโตรีวิวเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆสเปคและฟีเจอร์สุดล้ำได้ก่อนใคร